สวัสดีครับ เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกทุกท่าน พบกับ Pkbee Lifestyle เช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้ติดตามยอดวิวบ่าวนุหลานลุงพล กับ สิบสอง คลิปล่าสุด ข้อมูลวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ห่างหายไปนานครับสำหรับการติดตามยอดวิวของบ่าวนุหลานลุงพล จากคลิปที่แล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนมาถึงกระทั่งวันนี้ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระยะเวลาผ่านมากว่า ยี่สิบ วัน ยอดวิวของบ่าวนุหลานลุงพล จะเป็นอย่างไรบ้าง การเจริญเติบโตของช่องบ่าวนุมีความคืบหน้าอย่างไร เรามาติดตามชมพร้อมกันเลยครับ คลิปแรก เกินไปหัวหน้าส่องอะไรกัน นักข่าวหลายสำนักจ่อกล้องหน้าบ้านลุง แฮชแท็กบ่าวนุ ยอดวิว แปดพันสามร้อยยี่สิบสาม ครั้ง ยอดไลค์ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไลค์ คลิปต่อมา ทุกคนดู ทุกคนรู้ ดินหรือฐาน ทรุดกันแน่ แฮชแท็กลุงพลป้าแตน แฮชแท็กบ่าวนุ ยอดวิว หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ครั้ง ยอดไลค์ สองพัน ไลค์ คลิปต่อมา โชคใหญ่มาอีกแล้ว ใครซื้อของใหญ่มาบ้านลุงอีกแล้ว แฮชแท็กลุงพลป้าแตน แฮชแท็กบ่าวนุ ยอดวิว สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า ครั้ง ยอดไลค์ สี่ร้อยสี่สิบเก้า ไลค์ คลิปต่อมา ด่วน คนบ้านกกอก ทุกคนจะตั้งรับกันยังไง แฮชแท็กลุงพลป้าแตน แฮชแท็กบ่าวนุ ยอดวิว สองพันเก้าร้อยหก ครั้ง ยอดไลค์ หกร้อยยี่สิบสี่ ไลค์ คลิปต่อมา ล่าสุด บ่าวนุเอารถลุงไปไหน น้ำมนต์สุดน่ารัก รีบกอดพ่อเมื่อถึงบ้าน แฮชแท็กลุงพลป้าแตน แฮชแท็กบ่าวนุ ยอดวิว สี่หมื่นสองพัน ครั้ง ยอดไลค์ ห้าพันสี่ร้อย ไลค์ คลิปต่อมา แต่เช้า เดินทางไกลกว่า ห้าร้อย กิโล เพื่อมาไหว้พ่อปู่ พร้อมไข่กว่า สามร้อย ฟอง แฮชแท็กลุงพลป้าแตน แฮชแท็กบ่าวนุ ยอดวิว สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ ครั้ง ยอดไลค์ เก้าร้อยยี่สิบเอ็ด ไลค์ คลิปต่อมา นักข่าวต่างประเทศมาทำอะไร พูดได้ดีมาก แฮชแท็กลุงพลป้าแตน แฮชแท็กบ่าวนุ ยอดวิว สามพันสี่ร้อยสี่สิบห้า ครั้ง ยอดไลค์ เจ็ดร้อยสิบหก ไลค์ คลิปต่อมา ภารกิจด่วน ลุงสั่งจ่าเอ็มบ่าวนุไปซื้ออะไรจะได้ไหม แฮชแท็กลุงพลป้าแตน แฮชแท็กบ่าวนุ ยอดวิว หกพันสองร้อยแปดสิบสอง ครั้ง ยอดไลค์ หนึ่งพันสี่ร้อย ไลค์ คลิปต่อมา มาโผล่นี่ได้ไง จ่าเอ็มบ่าวนุมาถึงนี้ได้ไง แฮชแท็กลุงพลป้าแตน แฮชแท็กบ่าวนุ ยอดวิว สามพันแปดร้อยสี่สิบห้า ครั้ง ยอดไลค์ เก้าร้อยเก้าสิบสอง ไลค์ คลิปต่อมา ข้าวเย็นมื้อนี้ ร่วมวงกินข้าว สุดแสนอบอุ่น แฮชแท็กลุงพลป้าแตน แฮชแท็กบ่าวนุ ยอดวิว หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยหกสิบสอง ครั้ง ยอดไลค์ สองพันหกร้อย ไลค์ คลิปต่อมา ในรอบหลายปี บ่าวนุดำนาครั้งแรก จะรอดหรือจะร่วง แฮชแท็กลุงพลป้าแตน แฮชแท็กบ่าวนุ ยอดวิว หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า ครั้ง ยอดไลค์ สามพันเก้าร้อย ไลค์ คลิปต่อมา ดำนา ดำนา ยอดวิว สองหมื่นสามร้อยหกสิบสี่ ครั้ง ยอดไลค์ สามพันเจ็ดร้อย ไลค์ มาดูสถิติและแดชบอร์ดของ YouTube กันครับ อัปเดตข้อมูลเมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันยี่สิบเอ็ด จำนวนผู้ติดตามช่องบ่าวนุหลานลุงพล มีจำนวน เจ็ดหมื่นเก้าร้อย คน จำนวนผู้เข้าชมทั้งหมด สิบหกล้านหกแสนสามหมื่น ครั้ง จำนวนการดูวิดีโอโดยเฉลี่ย เก้าพันเก้าร้อยสิบเจ็ด ครั้ง คลิปวิดีโอทั้งหมดมีจำนวน หนึ่งพันสามร้อยสามสิบหก คลิป มาดูความแตกต่างจากวันนี้เปรียบเทียบกับข้อมูลวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันยี่สิบเอ็ด เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนั้น จำนวนผู้ติดตามช่องบ่าวนุหลานลุงพล มีจำนวน หกหมื่นสามพันเก้าร้อย คน ล่าสุดข้อมูลในวันที่ สิบสี่ นี้ จำนวนผู้ติดตามช่องบ่าวนุหลานลุงพลเพิ่มขึ้นเป็น เจ็ดหมื่นเก้าร้อย คน มีผู้ติดตามเพิ่มขึ้น เจ็ดพัน คน สำหรับจำนวนผู้เข้าชมทั้งหมดนั้น เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม มีจำนวน สิบสี่ล้านเก้าแสนแปดหมื่น ครั้ง ล่าสุดในวันที่ สิบสี่ นี้ เพิ่มขึ้นเป็น สิบหกล้านหกแสนสามหมื่น ครั้ง ช่องบ่าวนุหลานลุงพล มีจำนวนผู้เข้าชมเพิ่มขึ้น หกแสนห้าหมื่น ครั้ง นับว่าไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ สำหรับข้อมูลจากวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม จนถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายน รวมแล้วเกือบหนึ่งเดือน ช่องบ่าวนุหลานลุงพล ก็มีความเจริญก้าวหน้าไม่น้อยหน้าช่องอื่น สำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านที่ได้ให้กำลังใจบ่าวนุ ซึ่งช่วงนี้คอนเทนต์ต่างๆที่บ่าวนุได้นำเสนอ กับเพื่อนๆ เอฟ ซี หลากหลายเรื่องราวที่บ่าวนุได้ตั้งหัวข้อหรือคอนเทนต์ชื่อเรื่องต่างๆก็น่าสนใจพอสมควร การถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆของบ่าวนุ มีความเจริญก้าวหน้าของช่อง จากเครื่องมือการประเมินค่าของ YouTube ก็สรุปได้ว่า จำนวนผู้ติดตามณปัจจุบันนี้มีจำนวน เจ็ดหมื่นเก้าร้อย คน สำหรับรายได้โดยประมาณต่อเดือนเป็นจำนวน หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ด บาท รายได้โดยประมาณของแต่ละวิดีโอ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท ซึ่งค่าการประเมินนี้ไม่ได้เป็นรายได้จริงๆ ทั้งนี้รายได้จริงๆจะขึ้นอยู่กับ ค่าโฆษณาเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งผู้เข้าชม เอฟ ซี ที่คอยติดตามช่องบ่าวนุหลานลุงพล เมื่อเข้าชมคลิปแล้วไม่กดข้ามโฆษณา รายได้ของบ่าวนุก็จะสูงขึ้น ครับก็ขอเน้นย้ำนะครับ รายได้จากเครื่องมือประเมินของ YouTube เป็นข้อมูลอ้างอิงที่ใช้ดูการเจริญเติบโตของช่อง YouTube ทุกๆช่องทั่วประเทศทั่วโลก สำหรับรายได้จริงๆ ก็ไม่สามารถเปิดเผยได้ เนื่องจากจะเป็นการผิดกฎของ YouTube สำหรับรายได้การประเมินจากเครื่องมือนี้ ทุกท่านที่สนใจก็สามารถเข้าชมได้จากเว็บไซต์นี้ แต่ท่านต้องนำชื่อช่องเข้าไปให้เครื่องมือนี้วิเคราะห์ ท่านก็จะได้เห็นค่าการประเมินต่างๆที่ท่านสนใจ ท้ายนี้ด้วยความห่วงใยครับ สำหรับเพื่อนๆ เอฟ ซี ผู้เข้าชมทุกท่าน ช่วงนี้การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส ยังไม่เป็นที่น่าไว้วางใจ ก่อนออกจากบ้าน สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้ง พบปะผู้คนพลุกพล่าน เว้นระยะห่างอย่างน้อยประมาณ สอง เมตร จับต้องวัตถุสิ่งของใดๆ หมั่นล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆ เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองและบุคคลรอบข้าง ก็ขอให้เพื่อนๆ สมาชิก เอฟ ซี และผู้เข้าชมทุกท่าน รักษาสุขภาพด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจาก Pkbee Lifestyle สวัสดีครับ